ถามมาเลยถามได้หมด
ถามอัปเดตเรื่องดราม่าต่อ
ขอเชิญที่โรงภาพยนตร์เลยนะครับ
ได้
หนังฉาย2 ทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าไปดูตอนหลัง
มา ถามเลย
พี่แจ๊คค่ะ
ครับ
ดราม่าลูกชายยังไงมันจบไหมคะ
ครับผมนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับแขกผู้เกียรติทุกท่านสำหรับท่านใดที่มีบัตรชม
หลังจากที่เราออกมาพูดรอบที่แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่ากระแสมันจะเป็นอะไรยังไงแต่เราพูดนะว่า
ภาพยนตร์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ ในเวลา
พอเรามีแสงมาส่องอ่ะทุกคนก็ต้องรู้
2 ทุ่มตรงนะฮะภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วนะครับในเวลา 2ทุ่มตรง
และในยุคนี้ด้วยครับมันก็ ไม่ได้มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเองหรอกนะ
ภาพยนตร์จะเริ่มฉายแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณอภัยผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเรานะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
นักข่าวทุกคนก็ต้องรู้มันไม่มีใครเข้าใจเรานอกจากตัวเราเองหรอก แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเถียงไม่ต้องไปนั่งแพร่มไม่ต้องไปนั่งพูดอะไร
ขออนุญาต
ผิดในสายตาใครหรืออาจจะถูกในสายตาใครไม่รู้ แต่เนี่ย ผมคือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเองไม่ต้องมองผมเป็นคน ดังคนเด่นเซเลบนู่นนี่นั่นผมไม่ใช่ผมแค่เด็กทำมาหากินแล้วเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันก็ตามนั้นแต่แค่ว่า คนเรามันมี นู่นนี่นั่นอะไรกันก็ ผมจะพูดคำเดิมเขาก็ต้องใช้ชีวิต เราก็ต้องใช้ชีวิต อะไรแบบนี้เหมือนกัน
ยังกดดันหรือเครียดอยู่ไหมพี่แจ๊คเพราะว่าเราก็มาพูดในส่วนของตัวเองเรียบร้อยหมดแล้ว
ถ้า ก็จะไม่อ่านก็ไม่เครียดไง ก็ยังบอกอ่ะผมจะมานั่งพูด เรื่อง ผมรู้ว่าทุกคนอ่ะอยากรู้เรื่องของผมเยอะมากเลยนะ แล้วผมก็พูดเท่าที่ผมพูดได้แล้วแต่ผม ก็ยังพูดเสมอว่าเรื่องของผมมันเป็นเรื่องของคนทั่วไป เลย ไม่ต้องมา โหยหาความอบอุ่น ความ perfect จากผมเพราะผมไม่ได้ perfect มาตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งวันนี้ผมไม่ได้ perfect แค่นั้นเองที่ผมอยากจะบอกแล้วผมก็ไม่อยากพูดอะไร ผมไม่อยากพูดอะไรมากมากด้วยไม่ สิ่งที่ เป็นผมอะผมก็เป็นผมนะผมยังเป็นผมเหมือนเดิมผมยังพูดอะไรเหมือนเดิม ยังเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไร นู่นนี่นั่นทั้งนั้นแต่เขาว่า ผมแค่ขอให้มัน เราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราพูด1 2 3 4 5อะไรไปเราจะต้อง ไปนั่งเจออะไรที่เพื่อนๆเรามานั่งบอกเราว่า เฮ้ยแจ๊ดไอ้นี่มาพูดถึงมึงอย่างนี้ว่ะไอ้นี่มาพูดอย่างนี้ทั้งที่ผมก็ไม่ได้อ่านอยู่แล้วผมไม่อ่านเพราะผมอ่านอ่ะมันลบ บนโลกใบนี้มันลบมากๆอ่ะเพราะว่ามันถามว่าอยู่วงการตรงเนี้ยมันต้องพึ่งคน ไหมพึ่ง มันต้องพึ่งอยู่แล้วแต่ถามว่ามันก็ต้อง โห อย่าพูดดีกว่าเพราะเรารู้กันอยู่อ่ะ รู้กันอยู่ยันชาวบ้านยันผมอ่ะทุกคน โดนว่าโดนด่าหมดอะก็ขอให้มองผมว่าผมเป็นคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับหรือว่าผมพูดอะไร ไม่ชัดเจนหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรนะเพราะผมไม่อยากพูดอะไรมาก มากเกินไปไม่ได้ว่า อยากเอาบาเรียมาป้องกันตัวเองว่าเฮ้ยกูจะกลัวกูดูไม่ดี ผมเป็นคนไม่เคยดูไม่เคยกลัวว่าตัวเองจะดูไม่ดีหรอกเพราะผมดูไม่ดีตั้งแต่วันแรกแล้วจนวันนี้ แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะผมก็ต้อง ผมต้องขีดอะไรไว้บ้าง คนอาจจะไม่เคลียร์นะ คนอาจจะไม่รู้หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ตัวผมอะ รู้อยู่แก่ใจถึงแม้ใครจะมองผมผิด ผมก็ไม่รู้ ใครมองผมถูกไม่รู้ผมขอพูดคำเดิมแต่ผม รู้อยู่แก่ใจผม เท่านั้นเอง อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมคือมนุษย์คนหนึ่งแหละครับ ใช่
จริงๆพี่แจนมีโอกาสได้คุยกับ
ไม่ได้คุยครับ ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
น้องก็ไม่ได้ทักหา
ไม่ได้คุยเขา ไม่พูดว่าเขาบางทีเขาก็อยากให้ผมยุ่งอะเขาก็วัยรุ่นอะนึกออกป่ะ
เขาพยายามอยาก
ก็พูดมาคำเดิมเขาก็ต้องมีลูกมีเมียแล้วนู่นนี่นั่นเขาอาจจะไม่ชอบอะไร ในสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็ไม่อยาก จะนู่นนี่นั่นตั้งข้อเงื่อนไขนู่นนี่นั่นว่าทำไมนู่นนี่นั่น
มันมีความอึดอัดเกิดขึ้นไหมพี่แจ๊ค แบบพอแสงมัน
ผมอะอึดอัดอยู่คนเดียว
เออ
เพราะผมทำเพื่อทุกคน
อ่า
คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้
ครับ
สุดท้ายผมจะไปพูดลูปเดิมนะ
เออ
สุดท้ายพูดลูปเดิมนอกจาก นั้นผมตายไปทุกอย่างน่าจะจบแต่ผมไม่ได้พูดผมดีฟนะผมอยากจะตายอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะจบทุกครอบครัวทุกคนนะ ใครที่อยู่ตรงเนี้ยเหมือนผมอะทุกคนรู้อยู่แล้ว
พี่แจ๊คครับแล้วอย่างมันมีรายการหนึ่งที่แบบไปเจาะเรื่องราว story ของน้องว่าแบบเอออยู่ที่ไหนแล้วหาเงินเอง
ก็อย่างบอก ถ้าผมไปพูดอ่ะก็อย่างบอกวันที่สัมภาษณ์ผมวันแรกถ้าผมไปพูดอ่ะ โอ้มึง spoil ลูกนู่นนี่นั่นนี่นั่น มันเรื่องจริงทั้งหมด แล้วผมไปพูดเพื่อไป นู่นนี่นั่นคนเราอ่ะไม่ต้องไป ยุ่งอะไรกันมากหรอก มันผมว่ามันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันมากนะ ก็มันเรื่องจริงไงแต่ผมไม่พูดนะ ก็ผมตอนนั้นผมไม่มีผมเล่นคาเฟ่ผมจะเอาเงินจากไหนอ่ะนู่นนี่นั่นก็มีพี่สาวผม ที่เลี้ยงผมอ่ะเขาอยู่ตลาม
อืม
เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆด้วยเป็นลูกของพ่อผมลูกของพ่อผมเองแต่คนละแม่
ครับ
เขาเลี้ยงผมมา มันครอบครัว ผมก็อุ้มเขาไปอยู่จนเขาอายุ11เขาก็ออกมาเพราะตอนนั้นผมลำบากผมก็ไม่ได้มี นู่นนี่นั่นหรือว่า มัน ผมเป็นคนไม่ spoil ใครนะแต่ผมอยากให้ทุกคน ผมเชื่อว่าบางอย่างไม่ต้องพูดหรอก สวรรค์มันเห็น ถึงแม้ว่าจะมีคนว่าว่าทำไมมึงไม่พูดนู่นนั่น สวรรค์มันเห็นทุกอย่างมันเห็นหมด แค่นั้นเองมัน ก็ตามนั้นใครจะ ไปว่าเขาก็สุดท้ายอ่ะความจริงมันก็คือความจริง บางอย่างเราไม่ต้องพูดหรอกลองเงียบๆบ้างก็ได้นู่นนี่นะแต่ผมไม่ได้พูดถึงเขานะก็ว่าก็สุดท้ายมันก็ตามนั้นก็มันก็เรื่องจริง มันก็เรื่องจริง แต่ก็ถามว่ามันก็คือความ นั่นแหละผมว่าคือ
แต่ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้เรียกว่า
ไม่ต้อง
support พี่แจ๊สในมุมของเราไหมในมุมที่คนอื่นไม่รู้
ในฐานะ
ชดเชยให้เขาอะไรอย่างงี้ไหมคะ ในฐานะพ่อ
ผมไม่พูดดีกว่า
อ่า
ผมทำหน้าที่พ่อของผมได้ดีสำหรับทุกคนแล้ว ก็อย่างพูดคำเดิมผมว่าจะไม่ดีในสายตาเขาหรือเพื่อนเขาจะมาว่าผมว่าผมเป็นพ่อที่แย่ด้วยนั่น แล้วแต่นะ เขาก็ตอนนี้เขาก็ดีของเขามันก็ดีแล้ว มันก็ดีแล้ว ก็อย่างบอก ไม่มีอะไร perfect ครับ ผมอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ เดินไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้เห็นลูกผมทุกๆคน
อืม
แต่ผมจำได้ดีว่าคนไหนลูกผม แค่นั้นแล้วใครที่ เราต้องปล่อยเขาใช้ชีวิตก็ใช้ใครที่ยังอยู่ ก็ต้องใช้ ของผมมาก เขาเรียกอะไรอ่ะผมค่อนข้างไม่ได้มีอะไร perfect ในชีวิตนะผมมีเมียใหม่ผมมีลูกติดคนนี้มีลูกติดผมมีอะไรผมไม่ได้ perfect ผมไม่ได้ perfect แล้วก็ไม่ต้องมาเอาผมมาขึ้นแท่นวางว่า perfect ก็ต้องอธิบายนู่นนี่นั่นอะไร ผมคือไอ้แจ๊สคนหนึ่งที่ หาเงินหากิน เท่านั้นเองแต่มันเสือกมาบินบนเนี้ย เท่านั้นแหละ ครับ
แล้วทุกวันนี้พี่ยังเป็นให้กับทุกคนไหมคะ
อะไรฮะ
ทุกวันนี้เป็นผู้ให้ทุกคนไหมในความรู้สึกหรือว่าเลือกให้เป็นแค่เฉพาะ
บาง ก็ทุกคนแหละครับ หมายความว่า อย่างผม กับแปรอะไรอย่างเงี้ย ก็ในเมื่อมึงไม่อยากให้กูยุ่งกูไม่ยุ่งไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งไงแต่ว่าเขาก็โตแล้วเขาก็อย่างบอกผมก็พูดคำเดิมเขามีลูกมีเต้าแล้วก็ตามนั้นแต่ถามว่าถ้ามามึงจะกูยังโกรธมึงอยู่หรือว่ามึงยังโกรธกูอยู่ก็ มันก็ตามนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกครับอย่ามาพูดโลกสวยนะ ยังไงก็ลูก อย่า เนี่ยถ้าผมพูดมันก็ผิดอีกนะแต่อันเนี้ยสำหรับตัวผมไง
อ่า
มันไม่มีหรอกแต่ ยังไงก็ลูก ไอ้เหล่าเราทิ้งอ่ะก็ไม่ได้ทิ้งสักทีเดียวหรอก
พี่แจ๊คคะแล้วถ้าวันหนึ่งสมมติว่าเขาเอาลูกมาแบบหลานมาแบบว่าต้องการแจ๊คช่วย support เข้ามาหาพ่อ
ไม่รู้ผมว่าเขาต้องดูแลตัวเองนะเพราะตอนผมมีเขาผมก็ดูแลตัวผมเอง ผมดูแลแม่ดูแลพ่อด้วยนู่นนี่นั่นหรือว่า ก็อย่าพูดผมขอพูดคำเดิมนะผมพูดอาจจะผิดในสายตาใครนะแต่ผมพูด จากใจผมไม่ได้ประดิษฐ์คำพูดออกมาแค่นั้นเองพูดจากใจในตัวผมแล้วใครจะด่าก็ด่าไปเถอะไม่เป็นไรมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวผมเลย
พี่แจ๊คขอสุดท้ายนะสุดท้ายอยากให้เรื่องนี้จบอย่างดี
จริงๆ ครับ
สำหรับตัวพี่อ่ะ
ใช่ใช่
สำหรับพี่อ่ะ
หรืออยากให้
หรือว่าอยากให้เขาแบบสุดท้าย
ไม่ต้องมีอะไรจบเลยพี่เป็นอย่างนี้
มาตั้งนาน
มานานแล้ว มันพี่แบกความรู้สึกทุกคนมานานแล้วก็ยังเหมือนพี่พูดคำเดิมก็ยังพูดคำเดิม ก็มีแค่ตังค์ให้เดือดร้อนมาทะเลาะกันก็ตามนี้ก็ทะเลาะกันก็ไปอยากมาขอโทษกลับมานู่นเนี่ยนะก็ไป
ก็คือเอาง่ายๆว่าเราอยู่ตรงนี้แหละเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีคำหวานอะไรพูดให้นะก็ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะใคร ผมไม่ใช่แค่คนอื่นนะว่า มันไม่ดีกับผมแล้วผมไม่ดีตอบ แม้กระทั่งครอบครัวผม ก็เหมือนกันแต่อาจจะมีความอารมณ์อร่วยมากกว่านี้เนี่ยพูดยาวเลยขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับพี่แจ๊คแป๊บนึงนะพี่แจ๊คนะ
พี่แจ๊คถ่าย insert แป๊บนึงค่ะ